ครับคุณผู้ชมวันนี้ชมรมจิตอาสาผูกผ้าสวยงามป ห้าทับหนึ่ง ออกปฏิบัติงานที่ห้องประชุม ยางคำนะครับ สมาชิก อ่า เอ่อ เด็กหญิงพันนรินทร์ เอ่อน้องปานันนะครับ นี้น้องอุ้ม อนุมา น้อง โสรยา คุณเจซอร์นะครับ นี่เป็นผลงาน นี่น้อง พัดสอนพิมพ์ อ่ามือปักมือเสียบ มือแทง นี่มือจับอันดับหนึ่งปลายดาวนี่เป็นกองเชียร์นะครับ กองเชียร์สองคน นี่เป็นผลงานวันนี้เราปฏิบัติงานในลาย สามเหลี่ยมนะครับ อ่าวันนี้เราจะมาดูว่าสามเหลี่ยมเป็นอย่างไร อ่ะคุณอุ้มจัดการเลยครับ อ่าจัดการเลยครับผม ให้เป็นสามเหลี่ยม อ่า สามเหลี่ยม นี่เป็นผลงานที่เสร็จแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวคุณอุ้มจะทำให้เราดูนะครับ ตรงนี้ครับ <laughs> คล้ายนาคู่เสร็จแล้ววันนี้อ้าววัด อ่า วัดก่อนนะครับใจเย็นๆ
ถ้ามันก่อมาแล้วว่าหมดแล้ว
เอียงมาทางซ้ายซ้ายยาวหรือเปล่า ซ้ายยาวเกินไปหรือเปล่า ซ้ายยาวเกินไปหรือเปล่า ขยับไปอีกนิดนึง ขยับ ไปทางซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง อ่า โอ้ อุตส่าห์ทำคลิปเสียหายหมดเลย อ่า จะทำเป็นสามเหลี่ยมนะครับ นี่คือผลงานที่เสร็จแล้ว นี่กำลังจะทำ ครับ อีก ไปอีกสามครั้งก็จะเป็นสามเหลี่ยม โดยเด็กหญิงอนุมา อุ้ม อุ้มอนุมา ไม่ใช่อนุมานักวอลเลย์บอลนะครับ อันนี้ส่วนสูงแค่ร้อยสี่สิบนะครับ ไม่สามารถตบวอลเลย์ได้
ผู้ข่าวว่าถึงไหนที่สี่
บ่ถึงร้อยสี่สิบเลย
ไอ้สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเก้าโอ้ไม่ได้เป็นอนุมาตบมือตบตรงนี้ อ่า ครั้งที่สองนะครับ
ในยิบเก้า
อ่า จะเป็นอีกอันสุดท้าย อ่า ก็จะเป็นสามเหลี่ยม
สามสี่
สามเหลี่ยมนะครับ วัดซ้าย วัดขวา วัดขวา วัดซ้าย
ตายสามสิบสองสาม
นี่เป็นผลงานที่เสร็จแล้วนะครับถ้า สามเหลี่ยมก็จะเป็นแบบนี้ ผลงานโดยเด็กหญิง ออนอุมา มา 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 ออนอุมา นี่เป็นผลงาน กับปานัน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  สองคนทำ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ